สวัสดีครับ คลิปนี้ จะพามาชมพระสมเด็จบางขุนพรหม พิมพ์เจดีย์เล็ก ห้องนี้ตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทครับ ที่ไม่ขายเป็นแสนเป็นล้านก็เพราะว่าต้องการขาย แบบเร็วๆครับ ขายในราคาที่ จับต้องได้ครับ เนื้อหาความเก่าองค์นี้ ไม่ต้องพูดถึงครับ มีกายภาพการเปลี่ยนแปลง ทางธรรมชาติครับ มีแคลเซียมขึ้น ครับดูง่ายครับ ขอบข้างมีความเป็นธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติ เนื้อหาเขาจะแข็งนะครับ แข็งแกร่ง กลายเป็นหินนะครับ ด้านหลังจะมีตาปั๊มของวัด บางขุนพรหมครับ ซึ่งบ่งบอกว่าเป็น พระออกจากวัดบางขุนพรหมปี สองพันห้าร้อย ครับ อย่างแน่นอน ไม่ต้องไปสงสัยเป็นวัดไหนนะครับ มีตาปั๊มค่อนข้างชัดเจนครับ นี่ครับ ขอบข้างมีรอยปีรอยแยก ครับ เกิดจากธรรมชาตินะครับ การยุบการรัดตัว เนื้อหาองค์นี้ค่อนข้างคลาสสิกครับ ดูง่ายครับ สบาย ถ้าใครอยู่ไม่ไกลก็ยินดีส่งให้นะครับ ส่งให้ถึงมือครับ หรือจะมารับเอง มาส่องเอง มารับเองเลยก็ได้นะครับ ผมอยู่ ซอยกันตนาครับ บางใหญ่ หรือใครอยากเหมาเป็น ยกลังเลยก็ได้นะครับ ยินดีครับ นี่ครับเนื้อหา ครับมีกายภาพมีแคลเซียมขึ้น กายภาพแบบนี้มนุษย์ไม่สามารถ ทำขึ้นมาได้นะครับ เกิดจากการเวลานะครับ เกิดจากการเวลา ตรงนี้ครับกูจะค่อนข้างจะ มีให้เห็นอยู่ บ้างนะครับ แต่ก็ดูคลาสสิกดีครับเก่าดี เนื้อหาก็ต้องไม่ เป็นสีเดียวกันนะครับ ไม่เป็นโทนเดียวกันก็จะมีมิตินะครับ ในพระสมเด็จเก่าๆยิ่งพระที่เกิดแคลเซียมนี้ ไม่มีทางเลียนแบบได้ครับ ใครที่ชอบเล่นเนื้อเก่าและเนื้อ กายภาพถึงยุค ครับ องค์นี้น่าจะตอบโจทย์ได้ครับ ที่เนื้อถึงยุคจริงๆนะครับ ที่มีกายภาพการเปลี่ยนแปลงจริงๆ แบบนี้ถ้าใช้กล้องพันเล็กนี้ ก็จะชอบมากครับ สายกล้องหาแคลเซียม หาแคลไซต์แคลเซียมคาร์บอเนต ครับก่อนจบคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิป ต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ